วันที่เราเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นคนเก่งหรือว่าเป็นคนที่ไม่เก่ง หรือว่าเป็นคนที่จะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมาย สิ่งหนึ่งนะที่พี่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คือว่าเราทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ที่เราต้องการได้ เพียงแต่ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นนะคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการลงมือทำของเราด้วย ซึ่งก็แน่นอนอีกละค่ะว่าเวลาทำไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย จนบางครั้งเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อ เราอยากจะเลิก เราอยากจะหยุดพอก่อนพอแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป้าหมายปลายทางในชีวิตของเรานั้นนะคะ มันชัดเจนมากๆ แล้วเราตั้งเป้าว่าเราจะต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ แม้มันจะต้องเจอความลำบากขนาดไหนก็เถอะ เราก็จะเสาะแสวงค่ะหาวิธีทำเพื่อที่จะไปถึงตรงนั้นให้ได้ บางทีถ้าเราจะต้องไปเรียนเพิ่มเติม หรือจะต้องแก้ไขปัญหาทุกวันวันละหลาย ๆ รอบ เราก็จะทำและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การลงมือทำเลยก็คือเรื่องของ mindset ค่ะ หรือว่าพลังบวกนั่นเอง ถ้าเรามี energy นะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวเลวร้ายขนาดไหน เราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะทุกคน